สวัสดีชาว Duck Life นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้เอามาขายนะครับ แต่จะเป็นชั่วโมงการซื้อเก่งนะครับของผมเองนะฮะ คือผมก็อยากจะบอกว่าเอ้ย ยัง ซื้อเก่งเนี่ยก็จะมีมาทุกๆเดือนนะครับ ว่าผมก็สรุปมาว่าเดือนนั้นเดือนนี้ผมซื้ออะไรมาบ้างอะไรเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะครับ ยังไงเรามาเริ่มที่ ตัวแรกได้เลยครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นเสื้อมัดย้อมนะครับ จาก VNC นะครับ เป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้เราทำมาแล้วเนาะ เราทำมัดย้อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะได้สี ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สงวนราคาประมาณ 690 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นงาน DIY ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ แค่สั่งซื้อจากทางร้านมานะครับ ก็จะมีพวกอุปกรณ์แล้วก็เสื้อมาให้นะครับ เราสามารถดำเนินการได้เองเลยนะครับ อย่างที่2นะครับ อย่างที่2เป็นรองเท้านะครับ Nike Cortez ตัวนี้นะครับ Forrest Gump นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปในคลิป รวมรองเท้านะครับ เปิดคลังรองเท้าของผมเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเนี่ยอยากได้มากนะครับ แล้วก็ได้มาในครอบครองในราคาที่ประหยัดด้วยนะครับ จากร้านเดิมนะครับ VAC นะครับ ชั่วโมงที่เขาเซลล์เนาะเราก็ได้ราคาตัวนี้มารู้สึก โอเคอยู่นะ <laughs> ราคาดีครับ ราคาดี ตัวที่3นะครับ ตัวที่3พอดีเพิ่งซักมานะครับ เพิ่งซักมา เป็นเสื้อ custom นะครับ เสื้อบาส custom เนาะ เป็น feel ลายงาน GTA นะครับ สไตล์ GTA นะครับของลูก้าดอนชิกนะครับ ตัวนี้เบอร์ 77 ทีม Dallas Mavericks นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามครับ จริงๆผมซื้อมา 2 ตัวเป็นลายของลูก้าดอนชิกทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละลายเนาะ แต่ตัวนั้นซักอยู่นะ ลืมบอกไปครับ ลืมบอกไปว่ามาจะซื้อมาจากร้าน Triple Double นะครับ เดี๋ยวยังไงขึ้น IG Facebook ไว้ให้ดูนะครับ ราคาสนนราคาตอนนั้นก็ซื้อมาตอนลดราคานะครับ เขากำลัง เปลี่ยนถ่ายคอลเลคชันใหม่นะครับ อันนี้ก็ได้มาใน2ตัว 2 ตัวอยู่ที่ประมาณ 550-600 ประมาณนี้นะครับ ชิ้นถัดมานะครับก็เป็นเสื้อบาสอีกแล้วนะครับ เป็นงาน custom เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงาน custom โคบี้ไบอันนะครับ ราคาประมาณ690 หรือ 590 นี่แหละครับ จากร้าน Hoop Life นะครับ คือรายงานเขาจะเป็นงาน custom ที่สวยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียด นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นผ้าแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นผ้าแบบอีกแบบหนึ่งแล้วนะ ก็เสื้อ Swingman นะครับ คล้ายๆนะครับ ผมมาชอบใส่เสื้อ custom เพราะว่ามันรู้สึก มีความแตกต่างในชิ้นงานของมันเองนะครับ แล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยนะครับ ยกเว้น เพื่อนๆนะครับที่ชอบงานคล้ายๆกันก็จะซ้ำตรงนั้นแหละ <laughs> ชิ้นต่อไปนะครับ กล่องสุ่มนะครับจากในคลิปกล่องสุ่มร้าน Swap นะครับก็มีหลากหลายชิ้นเลยแต่ว่า item ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Ralph Lauren นะครับหมวกนะครับโปโลนะฮะ ตั้งแต่ได้มาก็ยังไม่เคยใส่เลยนะครับยังไงก็ใส่คลิปนี้ได้ไหมอ่ะได้แหละ โอเคสวยงามนะครับชิ้นถัดไปครับเสื้อบาสจากร้าน Hoop Life อีกแล้วนะครับ คือเพิ่งได้มาเลยนะครับยังไม่ได้แกะนะ เป็นงาน custom เหมือนกันนะครับเป็นงานของทีม Atlanta Hawks นะครับ พอหอม <laughs> หอมของใหม่นะครับเป็นงานของทีม Atlanta Hawks นะครับ วันนี้นะฮะ เป็นสีแดงนะครับสีประจำทีมนะครับสีแดงขาวนะครับทีนี้ทางร้านนะครับถ้าไม่ใช่ตัวที่แบบ special นะครับเขาก็ที่จะสามารถที่จะ adjust ในส่วนของชื่อนะครับสกรีนชื่ออะไรพวกนี้ได้นะครับผมเลือกชื่อว่า Air Canada นะครับก็คือ แล้วก็เบอร์ 15 นะครับของ Vince Carter นะครับเขา retire ไปแล้วนะครับก็คือก็ซื้อมาเก็บแหละเพราะว่า มีส่วนใหญ่พวกนี้ก็ผมก็ชอบนะครับ เราซื้อในช่วงโปรนะครับ2ตัวนี้จะราคาประมาณ890นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น งานของ Utah Jazz นะครับงานของ Utah Jazz ดูดีสวยมากเลยอะ ชอบมากนะครับ Utah Jazz เนี่ยเป็นทีมโปรดของผมในวัยเด็กเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ 32เนาะของคามาโลนนะครับ แต่ผมจะเป็นสกรีนฉายาของเขาแทนนะครับก็คือ Mailman คือในการเล่นบาสนะครับเขาจะมีคู่หูของเขาคือจอห์นสต็อกตันนะครับจอห์นสต็อกตันเนี่ย ก็คือเขาส่งบอลมา passing มาให้ทาง คามาโลนนะครับคามาโลนก็มีหน้าที่เอาบอลเข้าห่วงนะครับก็คือเป็นที่มาของชื่อ Mailman นั่นเองนะครับ การซื้อของนะครับไม่จำเป็นต้องแพงนะครับขอได้ว่าเราถูกใจแล้วก็ถูกใจเราถูกใจในกระเป๋าตังในกระเป๋าเงินกระเป๋าตังเราด้วยแล้วก็ตัวสุดท้ายของเดือน นี้นะครับก็เป็นตัวข้างหลังผมเองนะครับวันนี้ฮะ Atmos นะครับ collab กับ Sean Wotherspoon นะครับ เนาะ ก็ตัวนี้จริงๆอะผมก็อยากได้รองเท้าเหมือนกันนะครับแต่ดวงไม่ค่อยดีเนาะไม่ได้ Gold Ticket มานะครับแล้วก็ไปกดเว็บไหนก็ไม่ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าสามารถกดเสื้อตัวนี้มาได้นะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ เสื้อมันจะเป็นลักษณะประมาณว่าเป็นสีที่ทางชอนวอเตอร์สปูนนะครับเขาได้ดีไซน์ไว้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงตัว O ใน S Mode อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีด้านหลังนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของทางชอนนะครับ ได้รังสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ไว้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ในราคา ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาป้ายหรือราคา resale นะครับ แต่ราคาป้ายน่าจะหาไม่ได้นะครับก็คงต้องหาเป็นราคา resale แทนนะครับในตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการซื้อเก่งของผมในเดือนนี้ ถูกใจเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ คอมเมนต์ไลค์แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกัน เดือนหน้านะครับ ว่าผมจะซื้อเก่งอีกหรือเปล่า